สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องบัดนี้มาอยู่ทางปลายน้ำ น้ำเพิ่นไหลขาดมาจากน้ำชี ลงมาแถวทุ่งโนนขวาวครับผมบัดนี้เนาะ เบิ่งปลายน้ำครับพี่น้อง มันเอาบ่อยู่ เอาบ่อยู่เลยติ
เฮ้อ จักแล้ว นี่แหละ มันก็ตนย้วยๆ ลง
น้ำขาดครับพี่น้อง น้ำขาด น้ำขาด น้ำขาดจากอันทางโค้งบ้านสะลำตีพี่น้อง อันนี้คือปลายทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปในทางน้ำขาดมาขึ้น น้ำขาดมาขึ้น เดี๋ยวนี้กำลังไหลลง นั่นน่ะเนี่ยพี่น้อง กำลังไหลลง ไหลเข้าไฮ่เข้านาพี่น้อง นี่คือน้ำกำลังไหลลง โอ้ย ช่างเป็นตาย้านเลยเนาะ เนาะ น้ำขาดครับพี่น้อง น้ำขาดมาจากแม่น้ำชี ซึ่งเป็นทางโค้งมาจากบ้านสะลำชี อันนี้คือน้ำขาดอยู่ปลายทางจักหน่อยนะพี่น้อง มันไหลมาเลยครับ มันหล่นมาเลย มันไหลมาบ่ฟังฟ้าฟังไฟเลยครับ อันนี้น้ำกำลังสิไหลเข้าไปท่วมไถนาพี่น้อง ไถนาทางพุ้นแหละครับพี่น้อง มาจากทางพุ้น มาจากทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคลองครับ เป็นคลองใหญ่ แต่ว่ามันก็ไหลท่วมมาแล้วเนาะ คาดว่าบ่เกินอีกประมาณมื้ออื่นเช้าครับ มันเคยสิท่วมนา โอ้ ข้าวให้งามพี่น้องเนาะ ข้าวงามงาม เบิ่งข้าวชาวไร่ชาวนาน่ะพี่น้อง เป็นตาเสียดายข้าว น้ำสิท่วม โอ้ย กำลังสิมานพี่น้อง กำลังสิมาน โอ้ ข้าวงาม โอ้ นี่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อยู่ใต้ฟ้ามันก็จั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ บัญชาการบ่ได้พี่น้อง นี่เพิ่นกะ น้ำไหลขาดมาแค่คืนเดียวนี่เป็นน้ำแจงครับแล้วพี่น้อง เป็นน้ำแจงตีวงกว้างออกไปบักหลายแล้วเนาะ โอ้ยแม่นเบิดนะพี่น้องนั่นน่ะ เป็นทะเลเทเท้าไปแล้วครับผม กำลังไหลมาบักแห้งเลยน้ำบักแห้งเลยบัดนี้ ช่วงสวยมานี่แห้งไหลแห้ง มาเอาอยู่เลยพี่น้องเอาน้ำมาอยู่เลยพี่น้องเนาะ เบิดความขึ้นเบิดความขึ้น เบิ่งนี้พี่น้องเนาะเขาบ่งามพี่น้องเขางามงาม เขากำลังสิสอดเขากำลังสิสอด โอ้เสียดายเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มวลหมู่น้ำมหาศาล สิท่วมเขา คาดว่าจะบ่เกินมื้อแลงเลยพี่น้องบ่ได้เกินมื้อแลงก็คงสิลิบนี่ เพราะมันมาแห้งกันเหลือเกินน้ำ เบิ่งเนี้ยพี่น้องเนาะเขาพี่น้องเขางามๆ สอดพอดีเขาสอดพอดี เขาไถนาสอดพอดี แต่ว่าก็คงสิบ่ยังเนาะ เพราะว่ามันอยู่ ลุ่มเนาะ แถวนี้พี่น้องคาดว่าบ่เกินอีก2 มื้อเนาะ
ไปเรียบร้อย ตั้งวัน
มันเอาบ่อยู่เลยติล่ะ
บ่ครับ
เออ
ถ้ามันขาวมันเหรอ
เพิ่นปล่อยเลยบ่หม่องมันขาด
เอาไปอยู่แล้วครับมันส่งน่ะ ปล่อยเหรอ เขาเจ้าพยายามมัดอยู่แล้ว